สวัสดีคุณทุกคนด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่รายการเราอีกแล้วนะฮะวันนี้เรามาอยู่กับคนในครั้งที่ชื่อว่า เคยนะ แล้วก็จะมาเล่นด่านอันนี้กันนะ
ตามไอเจไปตามไอเจไป
ตา ไม่ต้องล่างนะเราตามคนในแคนไปและแกน จะอยู่ฝั่งไหนดีครับ ทุกคน
เงินดีกว่าปะ
น้ำเงินน้ำเงินก็น้ำเงิน
อุ้ยใครกด
กดแล้วเฮีย
ไอเจกด
ก็จะมาเล่นกันก็ไม่มีอะไรทำนะฮะโมงตอนนี้ จะหกโมงจะ6 โมงเอ้ย6 โมงแล้วยังไม่มาเลย
<laughs>
โคตรเชื่อ
ก็แบบนี้ก็มาเล่น PB ดูนะครับผม
เนี่ย
ไม่ได้เทพอะไรมากมายใช่ไหม
เดี๋ยวรอคลิปหน้าพีก็ศูนย์มาแน่นอน คือเราทำฉายาล่วงหน้าไปแล้วนะ ไม่ต้องงงนะคะว่านี่เป็นเสียงอะไรนะคะก็เป็นเสียงของคนในแคลนเขยนะ
แต่ยาพี
มันได้ ทำการติดตั้งไว้นะ เป็นเสียงที่กวนตีนที่สุดนะฮะ จากนาคอม หลายคนก็อาจรู้ว่านาคอมพากเสียงในฮอนนะฮะ น่าจะถูกปิดไปแล้ว เพราะกูไม่เคยเล่นเหมือนกัน
เฮ้ยขอเล่นซองหน่อย
เล่นไปก็แพ้เปล่าๆ
ขอเล่นซองหน่อย ขอเล่นซองหน่อย
เดี๋ยวตอนวอก็จะแอบวอก็จะแอบอัดนะฮะ
ขอซองหน่อย
หลุดอ่ะไป
เฮ้ยนี่มันก็ห้องสองไม่ใช่เหรอวะเนี่ย
ตอนวอเดี๋ยวจะแอบอัด
ใช่ปะ
ตอนวอเดี๋ยวตูอัดแน่นอน พวกเกียนนั่นไงครับพวกเกียนมันจะขึ้นนะฮะ น่ะเรื่องจริงแล้วเฮ้ยระวังนะเฮ้ย
เฮ้ยเอาเจ็ตมายิงแม่งดิเฮีย เจ็ตอาร์พีเอสเจ็ตอาร์พีจีอาร์พีจีออกผมยิง
เจ็ดที่อะไรล่ะครับ
ยิงไปเรื่อย
โอ้ยโอ้ยเหี้ยใครแม่งแน่วะใช้อีโม่ โอเวอร์เซนะเคโอเคเรียบร้อยพังกูก็สบายใจ
เออ กูใช้อีโม่ ใช้อีโม่
โชว์เทพนะโชว์เทพ โชว์เทพเอ้าไอ้เหี้ยใครแม่งโยนโม่ทิ้งวะเก็บโม่หมดเลย
โอ้เอ้ยเอาโม่ไปละ
ไม่เอากูมี
มา กูอยาก ฉายาพี่ก็สูนอยู่อันไหนวะ
อยู่ไหนวะมึงอยู่ไหนเนี่ย
ฉายาพี่ก็สูนอันไหนวะ
ไอ้ควายก็คิดไงครับอ้าวเฮ้ยปืนมึงอยู่ไหนเนี่ยกูเก็บไม่ได้เฮ้ย
อยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหน
โด ไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้วโด
อยู่ตรงไหนวะ
ไม่ต้องแล้วไม่ต้องเลยเก็บได้แล้วกูเอาของคนอื่นมา มันก็อันธรรมดาเหมือนกันเหรอวะ โด โด ฟัก โอ้ ว้าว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 
เอ้ยฉายาพี่ก็สูนอยู่ตรงไหน
เออเดี๋ยวกูพาไปดู โอ้ยเหี้ย ตกใจหมดเลยกระโดดมาซะเทพ โดนยิง ไอ้เหี้ยนี่ก็โอ้โหโอ้โหเซียนพก เขยฮะเราจะดูเขย เขยเด็กสิงห์บุรีก็ไม่ใช่ครับพูดมั่ว มีระเบิดไม่ปาครับ เออไอ้นี่คิดไม่ดีเลยเอ้าปาขึ้นบนอีกโอ้ กลัวอะไรอะแต่พอมันหยิบอาพีเรียบร้อยมันมีแค่พกแล้วเฮ้ยไปเลยรออะไรอะ มีแค่พกเดี๋ยวควักปืนมายิงได้ ไม่ต้องยิงเขายิงหมดแล้วเฮ้ย บนหนึ่ง กำลังเล็งหัว
<laughs> ยิงหัวไม่ตาย
มันไม่เคยมันไม่ใส่หูฟังมั้ง
เออ
ขนาดหมวกหลุดนะเนี่ยยังไม่สนใจขอเล่นซองครั้งหนึ่ง โชว์เทพแน่นอน ว้าว
แม่งเล่น RPG เลยวะเฮ้ย
น่าชิบหาย
แม่งเล่น RPG เฮ้ย
บางทีก็จะอัดนะขออภัยที่ไม่ได้อัดแล้วก็ไม่ได้ลง
เอ้ยมึงเอาอะไร
เพราะว่ามันจะทำให้เครื่องแรกฮะตอนวอ มันจะไม่ดี
RPG ไปแดก
เฮ้ยมันมีว่ะทางกูมันมีหนึ่งว่ะ
RPG ให้แม่งแดก โอ้ยโอ้ my god แหละ
โอ้โหเหี้ยไม่เยอะเลยเย็ดเป็ด
แม่งฆ่าตัวตายกันเยอะมาก
โอ้โห ดูดิ
โอ้โห
VR หนูเสียว ตั้งชื่อได้เชียร์มากเข้าไปเลยรออะไรอ่ะมีแค่ไม่กี่คนเอง เข้าไปก็เจอแต่พี่บึ้ม เข้าไปเลยเฮียมีทั้ง3คน แทง แทงเพื่อนแทงมี RPG ไม่ยิงวะ ซองทอง ก็มีแพ็คโกมาให้ลุ้นกันอีกแล้ว ก็เหมือนเดิมนะผมก็ได้ของทองแต่เปิด เหลือแค่ M7 ทอง
เอาซอง
กับสไนจุกทอง
ควงมาหน่อยซองควงเปิดเพลงสายย่อจัดไปอ่ะปะสายย่อ
เราจะโดนไอ้นั่นดิ
เพลงดีกว่า
เอาเพลงนี่มันไม่โดนลิขสิทธิ์ดิสัตว์ นี่ ซองเป็นสนิมเลยเย็ดเปียก นี่ฮาร์ด
เอาปืนมาดิ
มา เอาเหี้ยแม่งโดไป
ไม่เหี้ย
สายโดปะเนี่ยไม่ย่อแล้ว มันก็จะมีเสียงขัดๆนะคะเพราะว่าทอล์กมัน ไม่ค่อยดี เฮ้ยบนเครื่องบินหนึ่งตัวแม่งโผล่มาก็เทพเลย เดี๋ยวเปิดเพลงให้ฟัง